สวัสดีชาวคิดบวก พี่รอนนักจิตวิทยาสุขภาพจิต ชวนทุกคนมาพักผ่อนใจ บนพื้นที่สำหรับชาวคิดบวก ที่เราพร้อมจะเข้าใจกันและกัน ในวันที่ชีวิตไม่โอเค พื้นที่พักใจตรงนี้เป็นของทุกคนเพื่อช่วยกันปลอบประโลมจิตใจ เป็นพื้นที่แห่งการพูดคุย ระบายอารมณ์ และสร้างพลังใจ เพื่อให้ทุกคนสามารถก้าวผ่านพ้นในจุดที่ไม่โอเคกับชีวิต สู่ความเบาสบาย ปล่อยจอย และสามารถยิ้มระรื่นได้อีกครั้ง พี่รอนเชื่อว่าทุกคนเคยเจอจุดที่ชีวิตไม่โอเค ชีวิตไม่จอยพลาดพลั้ง อกหัก สูญเสีย หรืออีกมากมายที่เรียกว่าแบบนี้ชีวิตไม่โอเคว่ะทำให้หลายคนหันเหไปพึ่งเหล้าเบียร์การดื่ม การเมา การเข้าผับ นัดเจอวงเหล้าสำหรับ EP นี้พี่รอนจะชวนทุกคนมาพูดคุยในเรื่อง Broken Heart Syndrome หรือโรคอกหัก Broken Heart Syndrome ไม่ใช่เป็นการอกหักทั่วไปนะแต่เป็นโรคอกหัก คือความทรมานที่เกิดขึ้นจากความเครียดที่เกิดจากสภาวะทางกายและทางอารมณ์นะเป็นผลมาจากการที่เราผิดหวังอย่างรุนแรง สูญเสียอกหักจากคนที่เรารักหรืออื่น ๆ และส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรง พี่รอนถามน้องต้านะครับว่าเคยเจอสภาวะแบบนี้ไหมครับและเป็นอย่างไรบ้าง
เคยเลยค่ะตอนอกหักตอนนั้นนะคะชีวิตเนี่ยมืดแปดด้านเลยอะไรที่เราเคยเห็นในหนังในละครเนี่ยเกิดขึ้นกับเราหมดเลยร้องไห้ใต้ฝักบัวอยู่ในห้องมืดๆคนเดียวตอนนั้นมันมืดแปดด้านเลยค่ะทำอะไรไม่ถูกเลย
เจ็บปวดมากเลยเนาะกับสภาวะแบบนี้
ใช่ค่ะ
ยุกิล่ะ
ของผมก็จะเป็นประมาณว่ารู้สึกไม่อยากอยู่คนเดียวครับแบบพออยู่คนเดียวแล้วมันดาวน์แบบมันอยู่คนเดียวไม่ได้มันคิดไปเรื่อยอะครับ
อืม อืม
ก็เลยแบบต้องออกไปข้างนอกไปอยู่กับเพื่อนอะไรเป็นประมาณนี้
อืมคล้ายๆกันเลยนะเป็นจุดที่เหมือนเราเจอกับโลกมืดที่ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนที่มันทำให้ชีวิตเราไปต่อได้นะครับแล้วบอสล่ะ
คล้าย
ของบอสครับก็เหมือนกับของยูกิเลยครับผมตรงเนี้ยคือเวลาเราเหมือนว่าอกหักครับผมก็จะไม่อยู่คนเดียวไม่ได้ก็เลยต้องแบบออกไปหาเพื่อนครับผมเพื่อที่แบบจอยกับเพื่อนหน่อยเพราะอยู่คนเดียวแล้วมัน
อืม อืม
down ครับผม แล้วก็ถ้าตอนที่อกหักครับผมก็คือเศร้าแล้วก็เหมือนไม่อยากอยู่แบบ อยู่คนเดียวครับก็เลยต้องออกไปข้างนอก
ค่ะแสดงว่าสภาวะแบบนี้มันเหมือนทำให้ชีวิตเราไปต่อและทำอะไรไม่ได้นะทุกอย่างมันอยู่ในความมืดมิดทุกอย่างมันจมอยู่กับความจมปลักบางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะดำเนินต่อไปอย่างไร แล้วหลายๆคนเชื่อว่าถ้าอกหักเศร้า ต้องไปเคลียร์กับการดื่มเหล้า น้องต้าคิดว่าดื่มเหล้าทำให้หายเศร้าจริงไหม
ส่วนตัวค่ะช่วงเวลาตอนนั้นคือ ถ้ามองตอนนี้อาจจะมองว่าทำไมต้องดื่มแต่ว่าณช่วงเวลานั้นอะเราคิดอะไรไม่ออกแล้ว
อืม
การออกไปกินเหล้าเหมือนทำให้เราลืมเขาได้อะค่ะ
ๆเหมือนปลดปล่อยอะไร
อืม
ใช่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยให้ลืมเหมือนว่ายิ่งกินเหล้าเราก็ยิ่งคิดได้ว่า
เงี้ย
มันก็ยิ่งจำสิ่งนั้นมากขึ้นเรื่อยๆและกินเหล้าก็ทำให้เราจมปลักกับ
อืม อืม
เหมือนยิ่งกินก็จะยิ่งโฟกัสเรื่องนั้นแบบยิ่งจะคิดแต่เรื่องนั้นครับ
อดีตมากขึ้นด้วย
อืมอืม
จำขึ้นเยอะไปอีกครับผม
ใช่ก็เสมือนว่าไปนั่งดื่มเหล้า แล้วคิดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจนทุกอย่างมันดิ่งลงเรื่อยๆนะดิ่งลงดิ่งลงแล้วเราก็คิดอะไรไม่ออกเนาะอืมมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง
กินนะครับผมกินเข้าไปแล้วก็มันจะกินเยอะเรื่อยๆ
เออ
ใช่แล้วก็ยิ่งมันยิ่งดิ่งลงไปครับพอดิ่งลงไปก็ยิ่งกินเยอะขึ้นเรื่อยๆอีกสุดท้ายก็เมาไปเลยแล้วก็เหมือนหลับไปเลยฟูบไปเลยครับผม
กินจนเสียสติกินจนเมากินจน
ใช่
จำอะไรไม่ได้ <laughs>
ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
ใช่จำไม่ได้
จำอะไรไม่ได้
เลยถูกไหมฮะทุกอย่างมันถูกจมปลักไปหมดเลยทุกอย่างมันไปต่อไม่ได้เนาะแสดงว่าถ้าเราอกหักแล้วเราเลือกที่จะไปดื่มเหล้าไม่ได้ช่วยหายเศร้าเลยเนาะ
ไม่ครับผม
แน่แท้มากที่สุดคือทำให้เราเศร้ากว่าเดิมแล้วก็จมปลักและ ไม่มีสติที่จะคิดหาทางออกเลย ถูกไหมครับแสดงว่าวันนี้ทุกคนคงจะเข้าใจนะฮะแล้วก็คงจะเห็นภาพไปพร้อมๆกันว่าที่สุดเวลาเรากลับมาทบทวนแล้วพบว่าถ้าเราอกหักและไปดื่มเหล้าไม่ได้ทำให้หายเศร้าเลยยิ่งทำให้ความเศร้าเพิ่มมากขึ้นและชีวิตไม่สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆหรือ move on ไปต่อได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมดังนั้นแล้วถ้าเราอกหัก การเลือกที่จะไปดื่มเหล้าถือว่าเป็นการจัดการที่ผิดและเป็นความเชื่อผิดๆเพราะการดื่มเหล้าจะทำให้เศร้ามากขึ้นดีที่สุดคือเราจะต้อง move on ให้เร็วนะฮะเรียนรู้ที่จะตั้งรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นดูแลหัวใจของเราให้เข้มแข็งให้เร็วที่สุดโดยการหาวิธีกับการจัดการความเครียดที่ถูกต้องและจะทำให้เราเนี่ยก้าวผ่านพ้นชีวิตไปได้นะฮะโดยที่เราจะต้องไม่พึ่งเหล้าเบียร์นะฮะการดื่มการเมา หรือเข้าผับนัดวงเหล้าและนี่คือวิธีการที่จะทำให้ทุกคนปลอดภัยที่สุดครับ
อกหักช่วงนั้นมันเศร้ามากค่ะมันดิ่งเหมือนมองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ความมืดเต็มไปหมดอนาคตที่เราเคยมองเอาไว้กับเขาก็ตอนนี้เหลือแค่เราคนเดียวแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อคือชีวิตช่วงนั้นนะคะ เราคิดว่าเหล้าเนี่ยอาจจะเป็นทางออกเดียวที่ทำให้เราหายจากความรู้สึกนี้ได้แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย
ก็ตอนอกหักอะครับก็รู้สึกว่ามันดิ่งอะพี่มันแบบว่ามันดิ่งอะมันอยู่คนเดียวไม่ได้อะคือมันดาวไปหมดเลยอะครับแบบว่า เวลาจะทำอะไรมันก็ดาวมันก็แบบเวลาจะนอนยังนอนไม่ค่อยหลับเลยพี่ก็คิดถึงแต่แบบในหัวมันก็คิดอะไรไปเรื่อยครับก็เลยแบบพออยู่คนเดียวไม่ได้ก็จะแบบออกไปข้างนอกไปกินเหล้าแต่พอแบบไปกินจริงๆอะพี่ก็รู้สึกว่ากินไปกี่รอบก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะสุดท้ายก็เหมือนเดิม
ตอนกินเหล้าอ่ะเหมือนว่าพอไปกินเหล้าใช่ไหมก็ยิ่งดิ่งลงไปเรื่อยๆดิ่งลงไปเรื่อยๆทำให้เหมือนตัวเองอ่ะฟุบลงไปเลยไม่รู้ว่าพอกินเหล้าไปแล้วไม่รู้จะกินไปทำไมอ่ะมันก็ไม่หายเศร้าครับ